สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ วันนี้เราก็มาลุย Arena กันต่อนะครับ ก็จะเป็น Arena ซีซั่นที่ สิบ นะครับ วันแรกเนาะสำหรับซีซั่นเก้านี่จบไปแล้วนะครับ ก็รวมแล้วตอนนี้เซิร์ฟผ่านไป หกสิบสาม วันนะครับ ก็ครบพอดีนะ ซีซั่นหนึ่งก็จะมี เจ็ด วันนะครับ วันนี้ก็น่าจะขึ้นวันที่ หกสิบสี่ ของเซิร์ฟนะ หวังว่าจะเจอ เอ็น พี ซี เบาๆนะวันแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูคะแนนของซีซั่นที่แล้วกันก่อนนะครับ ดูซิว่า ไปจบที่อันดับเท่าไหร่นะครับ โอ้โห ดูทีมอันดับหนึ่งอันดับสอง เจอมาหมดแล้ว พวกเนี้ยสบายเลย เขาน่ะสบายเลย เรานี่โดนตลอดนะครับ ว่าแต่ทีมเรานี่อยู่อันดับเท่าไหร่โอ้ที่หนึ่งที่หนึ่งสองสามนี่มีเซต้านะครับว่าที่สองไม่มีชิกินะ แต่ว่าเขาเล่นทีมเขียวสามตัวนะครับ ท่าทางจะเอาไว้หยุดชิกิโดยเฉพาะนะ ทีมที่หนึ่งมีชิกิกับเซต้านะ ทีมที่สามก็มีชิกิเซต้าห้าดาวนะครับ ทีมที่สี่ไม่มีเซต้าห้าดาวแต่มีชิกิห้าดาวนะครับ ทีมที่ห้ามีชิกิห้าดาวนะครับ โหทีมที่หกก็มีชิกิห้าดาว แล้วก็รู้สึกตัวอื่นนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ ทีมเจ็ดนี่มีชิกิห้าดาวนะครับ เซต้าสามดาว โอ้โห รู้สึก meta ชิกิกับเซต้านี่มาแรงมากนะ ทีมแปดก็มีชิกิห้าดาวนะครับ ทีมเก้าชิกิห้าดาว ทีมที่สิบก็มีนะครับ เอ้ย ทีมนี้แปลก ทีมที่สิบเอ็ดนะครับ โอ้ไม่มีชิกิห้าดาวนะ มีเซต้าแค่ดาวเดียวนะครับ โอ้แต่ถือว่าทำอันดับได้ขึ้นมาเยอะมากเลยนะ ทีมที่สิบสองมีนะครับ ชิกิกับเซต้าเนาะ สิบสามก็มีชิกินะครับ ทีมสิบสี่มีเซต้านะครับ สิบห้ามีชิกิ สิบหกนะครับ มีชิกิห้าดาวนะครับ ทีมที่สิบเจ็ดมีเซต้าห้าดาว ทีมสิบแปดนะครับ มีชิกิห้าดาวนะครับ อ้าว ของเราอยู่อันดับสิบเก้านะครับ คะแนนเท่ากับอันดับสิบแปดนะครับ แต่อันนี้มันน่าจะเรียงตามตัวอักษรชื่อนะครับ อืม ทีมที่ยี่สิบนะครับ มี Full Armor ห้าดาวนะครับ แล้วก็ทีมที่ ยี่สิบเอ็ด ก็มีชิกิห้าดาวนะครับ โอ้จริงๆข้างล่างนี่ก็มี ชิกิห้าดาวเพียบเลยนะ ที่เป็นทีมจีนนะรอขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ อ่ะของเราจบอันดับสิบเก้านะครับ รอบนี้ก็จะได้รางวัลตรงนี้นะครับ อ่าเพชรเก้าร้อยเหรียญอารีนา สามพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ ตัวแต้มรีไซเคิลเก้าร้อยห้าสิบนะครับ รู้สึกซีซั่นที่แล้วผมจบยี่สิบ ยี่สิบห้ามั้ง นะครับอืมซีซั่นนี้ ไม่รู้ขึ้นมาได้ไงน่าจะเจอทีมเบาจะว่าเจอทีมเบาก็ไม่เบานะ เพราะว่าเจออันดับหนึ่ง สอง สี่ หก แปดเนี่ยรู้สึกจะเจอมาหมดเลยนะ ยิ่งจะมีวันหนึ่งที่เจอแบบสี่ทีมรวดนะครับโห เออจะว่าเบาก็ไม่เบานะแต่ทำไมอาจจะเป็นเพราะคนอื่นนะครับทำแต้มได้น้อย นะ เอาล่ะเดี๋ยวมาลุย เอ็น พี ซี กันก่อนนะครับ ทีมแรกนี่ก็ธรรมดาธรรมดาเล่นไปเลย ที อี โอเคเราใช้โล่ตัวเดียวพอนะครับ ที อี นี่จัด damage ลงไปเลย จริงๆเราเอาแต้มรีไซเคิลไปอัพ เซต้ามาเล่นก็ได้นะตอนนี้เซต้าผมใกล้จะใช้ได้แล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเจอแค่ เอ็น พี ซี พอถ้าเจอ tier S แล้วแบบห้าดาวทุกตัวเซต้ามาก็เท่านั้นนะครับ ตายอยู่ดี
戦闘準備をお願いします。
มาพร้อมลุย อ่ารู้สึกว่าศัตรูที่อยู่เลนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาแบบนี้ดีกว่า ให้ ซาคุนะครับรับตรงนี้ให้หมดเลย แล้วก็ต้องหาตัวที่ไม่เป็น ไม่เป็นสีเขียว กับไม่เป็นสีฟ้าอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้อ่ะเอ้ยต้องไม่เป็นสีแดงเอ้ยไม่ใช่สิ ต้องไม่เป็นสีทองกับ สีฟ้านะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้เขียวมันตี อ่ะแต่ตัวสีทองเราชนอย่างนี้เลยก็ได้ แล้วก็ด้านนี้แบบนี้แหละนะครับ โอเคพร้อมลุย
作戦開始です。
やれるとは言えない。けどやるしかないんだ。
ส่งซาคุไปสับให้หมด
逃がさ
เก็บไปหนึ่ง
この
สองสามสี่แล้วเรียบร้อยนะครับหมด
逃がさんよ。チャンスは最大限に生かす。それが私の主義だ。
ของรางวัลนี่รู้สึกว่าจะได้ประมาณ สี่ทุ่มครึ่งนะหรือเกือบเกือบห้าทุ่มนะครับ ทีมต่อไป เอ็น พี ซี Tier D นะครับ สีเขียวเพียบเลย แต่ไม่มีปัญหาทีมนี้แหละ ต้องเป็นแผนกระจายกระจายมาอีกแน่เลย
戦闘準備をお願いします。
เอ้ย รอบนี้มีจัดแผนฮะ สวย เอาแบบนี้ดีกว่า นี่ ด้านนี้ดีกว่า ลุยโลด แอบหลังด้วย
作戦開始です。
上等じゃない。きっちりと片をつけてあげるわ。
ยูนิคอร์น ยิงเข้าไป เก็บไปหนึ่ง
もらったわ。
สับด้วย สองนะ บานาด
落ちろ。
ตัวสุดท้ายทำไมถึกจัง
前に出るんじゃないよ。
ถึงก็ต้องอันติเลยเหรอ คามิวบอกจัดให้ อ๋อ มันเป็นยูนิคอร์น เอ็น ทีดี
イーエックススキルの発動を確認。
貴様のような者がいるから戦いは終わらないんだ。
ไม่น่าให้คามิวมาพูด คามิวมันสติแตก เอ้าเบลิกาซี่ทำ damage เหรอ โอ้ ไม่น่าเชื่อแต่ว่ามาตีแบบกระจายกัน ต่อมาพลังล้านแปดนะ tier C นะครับ ก็เหมือนเดิม ยังไม่ต้องปรับแต่งอะไร
戦闘準備をお願いします。
เจอทีมกระจายแบบนี้อีกแล้ว อ่ะ ไปเลยด้านนี้เลย นี่เลยเอาไปสามตัว จัดไปเลย แล้วก็ตัวที่มันจะต้องเข้ามาตี น่าจะเป็นตัวแดงใช่ไหม ไม่สิต้องเป็นตัวเขียว อ่ะ นี่ปิดแบบนี้เลย ลุยไป
作戦開始です。
これ以上抵抗するのなら容赦はしない。落ちろ。
どきなさい。
いい森。
どきなさい。
โอ้โห ยูนิคอร์นเราโดนไปครึ่งหลอดนะ โดนฟันไปทีเดียวเองอะ โดนนาราทีฟนะ ถือว่าฟันแรงเหมือนกันนะ นาราทีฟ
よかった。
チャンスは最大限に生かす。それが私の主義だ。
แต่ดูจากการสุ่มกาชาที่ผ่านมาไม่ค่อยได้นาราทีฟนะครับ ก็คงไม่ได้บ้านหรอก สีแดงผมมันมันออก เป็นซาคุซะหมดนะครับ ซาคุสองกับซาคุหนึ่งเนอะ แมตช์ที่สี่นะครับ เริ่มสนุกแล้วเจอ เอ็น พี ซี Tier B พลังสองล้านนะ มีไนติเกลห้าดาวนะครับ แล้วก็เล่นโล่สามตัวเลย โล่สามเลยเหรอ ขนาดนั้นเชียว ไปทีมเดิมต่อไป โอ้ tier B นี่เลเวลร้อยสามแล้วนะ แต่ว่าเหมือนมี เอส อาร์ ปนมานะครับ แต่เดี๋ยว tier A นี่น่าจะ ยู อาร์ ล้วน
戦闘準備 をお願いします。
แล้วก็ tier S นี่คือห้าดาวล้วน <laughs> อย่างนั้นหรือเปล่า อ่ะ โอเค อ่ะ แบบนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูลีกาซี่หน่อยว่า
お願いだ、
ไนติเกลมันจะฉีกมาหาปะ
お願いだから邪魔をしないでくれ。
ไม่หมาย เออ มันไปติดทางนู้น ติดซาคุนะครับ โอเค สับเข้าให้เรียบร้อยนะครับ
こいつ、うかつに前に出るから。欲しかったのはこういう力なんだ。
เฮ้ยเจอบาราเลเวลสองเหรอ อันนี้เราเอา full armor ไปรับแล้วใช่ไหม ทำไม ulti ได้ก่อนเรา ทั้งที่เราก็สี่ดาว
欲しかったのはこういう力なんだ。
สวนเขาให้ เมื่อกี้ missile ปลอม อันนี้ของจริงเฟ้ย เอาไปยิงโดนซ็อกซะอีก
こいつ前に出るんじゃないよ。
ขามิว ยิงโดนซ็อกอีกแล้ว
落ちろ。
ซ็อกตายไปแล้วนะครับ
戦終了です。
แล้วก็ตัวสุดท้ายเอสกันดั้มเขาแตกนะครับ
まったく状況も見えてないんだから。
ตอนนี้ full armor ผมก็ใกล้ครบห้าดาวแล้วนะ คำนวณจากแต้มของ clan นะครับ ก็น่าจะอีกสามวันนะ น่าจะได้นะครับ โอ้ลิกาซี่เหรอ ทำไมช่วงนี้ลิกาซี่มา ต่อไปนะครับ เจอ เอ็น พี ซี Tier A นะ มีตัวที่ ulti ไวสองตัวนะครับ ก็คือตัวนี้นะ Full Armor นะครับ Full Armor Thunderbolt แล้วก็ตัว Pale Rider นะครับ อืม ถ้างั้นเดี๋ยวผมส่งซ็อกมาอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าทีมเขาไม่มีสี อ๋อมีสีม่วงนะ แต่ว่าไม่เป็นตัวยิงนะ ไม่เป็นไร เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เขามีน้ำเงินป่ะ มีเอสกันดั้มตัวเดียวเองอะจะส่งกันดั้มมาดีไหม คือเอสกันดั้มเฉยๆเองอะผมว่าไม่ต้องถึงเอากันดั้มมาป่ะ เพราะมานี่ก็มาโดนสองตัวแดงลุม อืม อ่ะผมเอากันดั้มออกแล้วกันนะครับ ส่งเป็นซ็อกเข้ามาแทน คนขับ ไอ้ตัวเนี้ยมัน resistance เยอะแต่ว่าค่า melee กับค่ายิงมันต่ำ มี range เพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยค่า range มันเยอะกว่า เอาตัวนี้ดีกว่า ชื่ออะไรนะ ลืมทุกทีแอดลี่ฮอน ชื่อนายไม่คุ้นเลย อ่ะโอเคครับ ต้องรับ damage ของ Full Armor เขาแล้วก็เพลไรเดอร์นะครับ
戦闘準備をお願いします。
โอ้อยู่ข้างหลังด้วย ถ้างั้นก็ต้องแบบนี้แหละ แล้วก็ตัวนี้เข้าไปตีเพลไรเดอร์นะ ตัวนี้ก็ยิงติด ลีกาซี่อยู่ดี ประมาณนี้ละกันนะครับ ไป
作戦開始です。
このジャズが聞こえた時がお前の最後だ。
ช้า เข้าไปสับ เพลไรเดอร์ไม่โดนว่ะ ตีไม่โดนว่ะอีกทีนึง
もらったわ。
ไม่โดนอีกแล้ว <laughs> มันจะหลบเก่งอะไรขนาดนั้น
欲しかったのはこういう力なんだ。
บาราดของ Full Armor ยิงเข้าไปหนึ่งสี่เองอะ
なんか嫌な予感。
ซ็อกเราแตกไปแล้วนะ
欲しかったのはこういう力なんだ。
อย่าแล้วบาราดดอกนี้ น่าจะโดน Full Armor เรานะครับ เต็มเต็มแต่ยังไม่ตาย
なんか嫌な予感。
ยังถึกอยู่
ちょこまかとしつこい。
ยิงเข้าไปแตกไปแล้ว
なんか嫌。
任せて。
เฮ้ยฮาเดสดอกนี้ อย่าบอกว่าโดนพิชาเรา เออโดนดิกัสซี่ดีรอดไป
どきなさい。
戦況は優勢みたい。
こいつ前に出るんじゃないよ。
อ่ะสวนกลับ จังหวะนี้แหละจบมันซะไอเทลไรเดอร์ เอาไปโดนเอสกันดั้ม
もらったわ。
こいつこれ以上やらせるか。
ดิกัสซี่เราแตกแน่เลยโดนดอกนี้ เอาเป็น Full Armor เข้าไปรับ damage
なんか嫌な予感。
Full Armor จะแตกแล้วโอ้โหโดน ช็อตนี้อีกทีอันนี้น่าจะโดนดิกัสซี่ป่ะ เออเต็มเต็ม
イーエックススキルの発動を確認。
ยังไม่แตก เลือดเหลือนิดนึงน่าเกลียดมาก
欲しかったのはこういう力なんだ。
นี่แหละดอกนี้แหละสังหารแล้วเพลไรเดอร์ เต็มเต็มยังไม่ตายว่ะ
イーエックススキルの発動を確認。
มันต้องให้ซาคุไปถีบแล้วแหละ โอ้มันสวนมาอีกแล้ว โดนลิกาซี่นะครับรอบนี้แตกนะครับ อ่ะแต่ว่าบีมแมกนัมไปยูนิคอร์นโอ้โห ยูนิคอร์นนี่ยิงช้ามาก
まだいける。
อ่ะเก็บเพลไรเดอร์เขาได้นะครับก็จบเนาะ
イーエックススキルの発動を確認。
まったく、状況も見えてないんだから。
ต่อไปก็ลุ้น ที เอส นะว่า จะเจอห้าดาวยกแผงหรือเปล่า ถ้าห้าดาวยกแผงนี้ก็เกมนะครับ โอ้ซาคุเราตีไม่โดนเลยอะ ตีเพลไรเดอร์ตัวนี้ไม่โดนเลยนะครับโอ้ถือว่าหลบเก่งมาก จริงอะ ตีไม่โดนเลยนะ โหขึ้น evade รัวๆนะครับ โห evade สาม สาม สอง เจ็ด สาม หืม อย่างนี้ต้องใส่แม่นยำสองอันแล้วมั้ง เอาล่ะแมตช์สุดท้ายนะครับ ตามคาดไหม เป๊ะ <laughs> เอ็น พี ซี ที เอส นะครับ จัดมาทั้งชิกินะครับ เซต้าเพลไรเดอร์นะ ฟูลอาร์เมอร์นะครับ แล้วก็ยูนิคอร์น เอ็น ที ดี นะครับ และไอตัวนี้มาแค่สองดาวนะ เหมือนจะต่อให้เลย แต่แค่นี้ก็สู้ไม่ได้แล้วเฟย เต็มข้อนะทีมนี้นะครับ อ่ะก็เรียบร้อย ยิ่งเจอคือเจอแค่สองตัวเนี้ย เอาจริงแค่ชิกิห้าดาวก็เหนื่อยแล้วนะครับ มีเซต้าพ่วงมายิ่งหนักนะ มีเพลไรเดอร์มาอีกก็คือแบบ เกมอะ <laughs> อยากจะเจอท็อปนี่ เอ็น พี ซี จริงหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ เอาทีมเดิมลงมาเลยแล้วกัน พอดูแล้วยังไงก็เสร็จนะครับ มันมีกด skip เลยไหม <laughs> แบบสู้ไม่ได้ยอมแพ้กดยอมแพ้
戦闘準備をお願いします。
อ่ะ จัดไป ตายอย่างรวดเร็ว
作戦開始です。
上等じゃない。
ปิดอันติไปเลย
きっちりと片をつけてあげるわ。
เพราะดูแล้วแป๊บเดียวก็น่าจะตายนะ คือเขาเขาหนะฆ่าเรา ไม่ใช่เราไปฆ่าเขานะ
もらったわ。
โอ้โห
イーエックス
เหมือนเจอพายุ
ちょ
Mobile Suit กองบินของเรา
戦い。
แตกในพริบตานะครับ ก็ช่วงหลังรู้สึกว่าตั้งแต่ซีซั่นแปดมานะครับ tier S เนี่ยจะพลังประมาณนี้แหละสองล้านหก สองล้านเจ็ดนะครับ บางคนก็เจอเยอะกว่านี้นะ อ่ะของรางวัลซีซั่นเก้ามาพอดีนะครับ rank สิบเก้า ได้เพชรเก้าร้อยนะครับแล้วก็เหรียญ arena สามพันเก้าร้อยนะแล้วก็ อ่าแต้มรีไซเคิลนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ โอเคเดี๋ยวไปดู ทีมป้องกันเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ เจอทีมนี้ชนะ เจอทีมนี้โอ้เอ็กกันดั้มด้วยโอ้มีชิกิ นะก็ทีม meta ปกตินะ ทีมนี้ส่งล้านส่งล้านสองนะครับ โอ้มีชิกิด้วย แล้วก็ทีมนี้ส่งล้านสามนะครับ ส่งล้านหนึ่ง สองล้านหนึ่ง สองล้านหนึ่งนะครับแล้วก็ สองล้านหนึ่งส่วนมากจะเป็นสองล้านหนึ่งนะ อ่ะโอเคครับหมดแล้วเรียบร้อย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะหากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม
届いているみたいですね。
วันนี้ไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ
報酬、受け取りました。